สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งเลยว่าถ้าคนรักของคุณเนี่ยจะอายุมากกว่าคุณกี่ปีก็ตามนะคะบางคนอาจจะมากกว่าเป็นรอบๆเนี่ย ก็จะมีพลังงานในรูปลักษณ์ลักษณะที่จะเกริ่นไปทั้งหมดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนรักของคุณอายุน้อยกว่าคุณ พลังงานตรงนี้จะเป็นพลังงานง่ายๆที่คุณจะเข้าใจเขาหรือความเป็นเขา ได้ชัดเจนขึ้น เขามีความเป็นเด็ก อยู่ภายในสูงมากๆนะคะ คนรักของคุณเนี่ย และเขาต้องการให้คนอื่น มองเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือ เป็นคนเก่งในสายตาของคนอื่น เป็นคนที่คนอื่นๆจะน้อมรับตัวเขาโดยสดุดี พลังงานด้านนี้ของเขาจะโดดเด่นชัดเจนต่อคุณมากกว่าคนอื่นๆนะคะ เรียกได้ว่าคุณคือคนแรกที่เขาอยากให้ยอมรับนับถือและชื่นชมในตัวเขา ซึ่งมันจะมีจุดด้อยหรือข้อเสียสำหรับเขาอยู่ตรงนี้นิดนึง ต้องขอเน้นนะคะว่า คุณอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ถ้าจะอ่านจุดนี้นะ เน้นแค่ว่าเขาเลือกได้ตัวเขาเองนะคะ เราจะมาเจาะลึกเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วสบายใจกับความสัมพันธ์หรือความเป็นเขาในปัจจุบันนี้ ไพ่บอกว่าเมื่อเขาเห็นคุณเป็นที่หนึ่ง เขาอยากให้คุณยอมรับนับถือและก็ชื่นชม เขาจะสรรหาหรือพยายามเลือกเฟ้นอะไรก็ตาม ที่เขาเชื่อว่าคุณจะชอบและชื่นชม เป็นสไตล์คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณชอบคนอื่นจะไม่ได้ชอบ สิ่งที่คุณยอมรับคนอื่นอาจจะเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่า เมื่อเขาเลือกที่จะเอาใจคุณ คนอื่นๆอาจจะมองหรือเข้าไม่ถึง แล้วทำให้เขา ถูกด้อยค่า หรืออาจจะมองว่าไม่ได้มีศักยภาพมากพอกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ทีนี้อย่างที่บอกนะคะว่าคุณอย่าไปโทษตัวเอง เพราะเขาเลือกแล้ว เขาเลือกทำให้คุณ เราจะมาเจาะลึกกันเลยทันทีนะคะว่าถ้าเขามาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่รู้เห็นแล้วว่า สิ่งที่เขาเลือกทำให้คุณเนี่ย แล้วคุณชอบแต่คนอื่นไม่ชอบ เขารู้สึกยังไง ไพ่บอกว่าเขาไม่ได้ถอดใจ คุณคือที่หนึ่งเสมอ คุณคือคนที่เขาจะเลือกและ เรื่องที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ย จะทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าเขาแคร์คุณมากมายขนาดไหน แต่ในมุมความเป็นเด็กที่เขามีนะคะ เขาอาจจะขอ อย่าไปจี้ปม หรือจี้ความเป็นเขาในจุดนี้ เขาสัญญานะคะว่าความเป็นเด็กของเขาเนี่ย จะไม่ทำให้คุณเดือดร้อนหรือลำบากใจ ยกตัวอย่างความเป็นเด็กนิดนึงนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง หรือใจร้อน หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ ชอบเล่นเกม หรือเวลาที่อยู่กับสัตว์อยู่กับเด็กนะคะ จะเผลอความเป็นเด็กออกมา โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัว เขาอาจจะเป็นคนที่มีความชอบหรือความสนใจในบางอย่าง นะคะ ที่ตัวเขาเองต้องเน้นว่าตัวเขาเองนะคะ เชื่อว่า หากคุณได้มารู้มาเห็น อาจจะมองว่าเขาอะ เหมือนเด็ก ทีนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็น สาม ข้อนะคะ เปรียบเสมือนว่าเป็นคำพูดที่เขาอยากจะฝากฝากบอกคุณนะ หนึ่ง เขาอยากจะขอให้คุณไม่ต้องไปแบบซีเรียสนะ หากเขาเนี่ย ยังเป็นเด็กหรือมีความเป็นเด็กสูง เขาอยากให้คุณไปโฟกัสหรือสนใจเขาแค่เขาทำงานเก่ง เขาเอาใจคุณได้ เขาทำให้คุณพอใจ เขาไม่ได้ทำให้คุณแบบเดือดเนื้อร้อนใจหรือเป็นทุกข์ เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานให้คุณเห็นแค่นี้ก็พอ ส่วนข้อสองนะคะ ถึงเขาจะมีความเป็นเด็กอยู่เยอะ เชื่อไหมว่าตัวเขาเองพยายามวางฟอร์มมีมาดต่อหน้าคุณนะ เขาอยากให้รู้ว่าเขาวางฟอร์ม มีมาดไม่ได้อึดอัดเลย เขาอยากจะขอบคุณด้วยซ้ำนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และนิ่งได้มากขึ้นนานขึ้นกว่าเดิม ข้อสุดท้ายนะคะ เขาจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณให้ได้ และในทางกลับกัน หากวันใดหนึ่งคุณจะกลับไปเป็นเด็ก หรือแสดงออกภาวะแบบความเป็นเด็ก คุณสามารถแสดงออกต่อหน้าเขาได้เลยนะ เขาค่อนข้างจะสองมาตรฐาน คือสำหรับตัวเขาเนี่ย เขาจะไม่ถามคุณก่อน ว่าคุณรับความเป็นเด็กของเขาได้ไหม เขาขอเลือกไปเลยนะคะ ก็คือเลือกไม่แสดงต่อหน้าคุณ แต่กลับกัน คุณทำได้ โดยที่คุณไม่ต้องถามหรือขออนุญาตเขาก่อน สำหรับคุณแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็รัก แต่สำหรับเขาแล้วไม่ว่ายังไงคุณต้องรักเขา อะไรที่เขาเชื่อว่าดี อะไรที่เหมาะสม เขาจะเลือกทำเพื่อคุณเพื่อให้คุณรักค่ะ